สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์ราคาของ Bitcoin เหรียญ ETHEREUM แล้วก็ Bitcoin Dominance ครับ โดยที่นะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยราคาของ Bitcoin ครับ ใน short term เรามีการ break ออกจาก pattern ascending triangle นะครับ แล้วก็ range market ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มีการพุ่งขึ้นมาครับ ถ้าลองดูที่ตัว volume นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในกราฟ daily นะครับ ราคาเนี่ยมีการ break out อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งผมมองว่าแท่ง daily เนี่ยก็คงจะปิดอยู่ข้างบนนี้ครับ แต่กลับกันนะครับก็คือ volume เนี่ยครับก็มีการเข้ามาครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผม expect volume ที่มันมากกว่านี้นิดนึงครับ ให้มันมีการ break จากเส้น MA ของ volume นะครับ ที่กลับในกราฟ4ชั่วโมงนิดนึงครับ แต่ปัจจุบันครับก็คือถ้าเราลองดูด้านของ momentum ครับเราเห็นว่าหลังจากการ break out นะครับเรามี momentum candle ตรงนี้ครับแล้วราคาก็มีการพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง ซึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเราติดอยู่แค่อย่างเดียวครับก็คือเรื่องของ all time high ใช่ไหมครับที่ราคาเนี่ยกำลัง test อยู่ครับ แต่ผมมองว่านะครับเรามีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะ break จาก all time high ตรงนี้ครับเนื่องจากต่อให้เราจะไม่ได้มีการ break ออกจาก all time high นะครับเรายังมีโครงสร้างตลาดที่แข็งแรงครับที่เป็นแนวรับด้านล่างตรงนี้ครับทำที่เป็นฐานราคาที่แข็งแรงครับต่อให้ราคาเนี่ยซึ่งผมไม่ได้คิดนะครับว่ามันจะต้องตกลงมาครับแต่ต่อให้มันจะตกลงมาเนี่ยราคาครับก็ยังมีตรงนี้ที่เป็นฐานราคาที่แข็งแรง ให้ราคาเนี่ยกลับขึ้นไป test all time high ได้อีกรอบนึงครับแต่สำหรับผมนะครับผมมองว่าราคาเนี่ยก็น่าจะมีการออกข้างสั้นๆตรงนี้ครับแล้วก็พุ่งขึ้นตามที่ Bitcoin มักจะชอบทำครับ เมื่อมันมีการเบรกเช่นตรงนี้ครับมันมีการออกข้างสักแป๊บหนึ่งแล้วก็พุ่งขึ้นประมาณนี้ครับเพื่อ test high เก่า ทีนี้ครับเราลองซูมมาดูในกราฟ daily นิดนึงครับ เราเห็นได้ว่าตอนนี้ราคา Bitcoin นะครับก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นครับ เรามีการ build up นะครับก่อนจะมีการ break ขึ้นครับนั้นผมมองว่าถ้าเราหาจุดซื้อในกราฟ daily ณตอนที่มัน break ขึ้นตรงนี้ครับก็อาจจะเป็นไอเดียที่ดีครับแล้วก็ตั้ง reference ด้วย low ของราคาตรงนี้ครับเป็น stop loss อาจจะตั้ง stop loss ต่ำกว่า low ราว1 ATR นะครับ ส่วนถ้าพูดถึง target นะครับ ถ้า Bitcoin นะครับจะมีการ confirm ด้วยการ break ออกจาก all time high ไปนะครับ target สำหรับผมนะครับก็คือ แนวต้านขั้นต่อไปของ Bitcoin ที่ 1.618 Fibonacci ตรงนี้ครับ ซึ่งมันก็อยู่ราว 8,000 80,000 กว่าเหรียญนะครับ ก็เป็น target ที่ค่อนข้างสูงมากครับดังนั้นสำหรับผมนะครับ สมมุติผมอาจจะซื้อตรงนี้นะครับในกราฟ daily เนี่ย ผมอาจจะหาจุด take profit นะครับ ก่อนที่จะถึงแนวต้านครับ แต่อีกแบบหนึ่งครับ คือนอกจากที่ผมจะตั้ง stop loss ไว้ โทษทีครับ ตั้ง take profit ไว้ก่อนจะถึงแนวต้านแล้วเนี่ย ผมจะใช้ตัวพวกเส้น EMA นะครับ ในการ trail stop loss ของผมครับ ซึ่งนี่คือตัวอย่างครับ ผมจะเปิด EMA 100 ขึ้นมา ในกราฟ 4 ชั่วโมงครับ ทีนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าในเทรนขาขึ้นตรงนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ยครับ มันไม่ได้มีการ break down ลงมาจาก EMA 100 ในกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับ ตลาดของเรานะครับก็ยังอยู่ในขาขึ้นครับ ในกราฟ 4 ชั่วโมงครับ ดังนั้นครับ ถ้า ผมจะอ้างอิง reference stop loss จาก EMA 100 ครับ หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ราคาเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ยตกลงมาแล้ว break down จาก EMA 100 ครับ ผมก็จะ take profit ณจุดตรงนั้นครับ อันนี้คือการ trail stop loss นะครับ ซึ่งการวาง stop loss แบบนี้ครับทำให้ผมจับเทรนด์ได้ครับ ไม่ว่าเทรนด์เนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่ขนาดไหนเนี่ยผมก็จะจับเทรนด์ ได้นะครับ แต่ซึ่งครับถ้าคุณอยากจะจับเทรนด์ที่มันใหญ่ขึ้นครับ เช่นอาจจะ long term trend ใช่ไหมครับ คุณก็อาจจะใช้ EMA 200 ครับ ซึ่งเราเห็นได้ว่ามันจะมี buffer ที่มากกว่า แต่กลับกันก็คือ ตัว stop loss คุณก็จะกว้างขึ้นหนึ่งครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงต่อผลตอบแทน ของการเทรดของคุณครับ หรือถ้าเราอยากจะจับเทรนด์ในระยะ short term เท่านั้นครับ ก็อาจจะใช้เป็น EMA 20 ก็ได้ครับ หรือถ้าใครอยากจะ short term จริงๆนะครับ ก็อาจจะเข้าไปในกราฟ 1 ชั่วโมงแล้วใช้ EMA 20 ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ย break down ลงมา จาก EMA 20 ครับ ก็จะออกจากการเทรดนะครับ ที่สำหรับผมตอนนี้ครับ ผมมองว่า ตอนนี้ Bitcoin นะครับก็ค่อนข้าง bullish นะครับ เนื่องจากเรามีการ break ขึ้นจากการ build up ครับ ในเทรนด์ขาขึ้นด้วยครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเห็นในตอนนี้ครับก็คือ volume นะครับควรจะเข้ามาราคาเนี่ยควรจะ break ออกจาก all time high ครับ แต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเราลองยังจำได้นะครับ ในเราเดือน 5 ครับ ที่ราคา Bitcoin เนี่ยมีการทำ all time high ใหม่หลายๆรอบใช่ไหมครับณจุดตรงนี้ครับ ตอนนั้นครับที่ราคาเนี่ยมีการฟอร์มแนวต้านตรงนี้ครับแล้วราคาเนี่ยขึ้นมาทำ all time high ครับหลายๆคนคิดว่าราคาเนี่ยจะไปแตะ 80,000 เหรียญครับ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือครับ ราคา break out ก็จริงครับ volume โทษทีครับ ราคา break out ก็จริง มีโมเมนตัมเข้ามาก็จริง แต่สิ่งที่ไม่ได้เข้ามาก็คือ volume ครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือถ้าลองซูมเข้าดูในกราฟราวๆ1ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงครับ มันมีการฟอร์มเป็น bearish divergence นะครับ แล้วสิ่งที่ตามมาคือราคาเนี่ยมีการตกลงมาครับ แล้วก็ break down ลงมาครับ แล้วก็ตามด้วยการดิ่งลงอย่างรุนแรงครับ นั่นครับสิ่งที่ อาจจะเกิดขึ้นได้นะแล้วผมก็ไม่ได้อยากเห็นเท่าไหร่ครับ ก็คือราคานะครับไม่ได้มี volume เข้ามาจนมันมีการฟอร์มเป็น divergence ในกราฟ 1 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงครับ แล้วราคาดิ่งลงมา test เส้นแนวรับตรงนี้ครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ยมีการ break down นะครับ เราจะเห็นการดิ่งลงของราคาใน short term ครับ ต่อมาเป็นเหรียญ ETHEREUM บ้างครับ เราเห็นว่าตอนนี้ ETHEREUM เนี่ยมีการทำ all time high ใหม่ที่ 4,750 กว่าเหรียญนะครับ ซึ่งก็ตามจากเมื่อวานครับที่ราคาเนี่ยมีการ test เส้นแนวต้านตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ราคาเนี่ยมีการ break out ครับ พร้อมกับ โมเมนตัมตรงนี้ครับ แล้วสำหรับผมตอนนี้ครับ ETHEREUM เนี่ยก็อาจจะทำ high ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตาม pattern trend ขาขึ้นของมัน ซึ่งถ้าลองลากเส้น parallel channel ตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย ETHEREUM high ใหม่ตรงนี้ครับ มีการค่อนข้างใกล้นะครับ กับตัวเส้น trend line ขาขึ้นตรงนี้ครับนั้นผมมองว่าเราอาจจะมีการฟอร์มเป็น pattern แนวต้านแบบนี้อีกรอบหนึ่งครับ หลังจะมีการตกกลับลงมา test แล้วก็เด้งขึ้นอีกรอบหนึ่งประมาณนี้ครับ เป็นไปตาม pattern ของมัน ดังนั้นครับสำหรับใครที่ซื้อการเบรกขึ้นตรงนี้ไม่ทันครับ เรายังมีจุดเข้าอีกจุดหนึ่งครับ ซึ่งผมมองว่าจุดนี้เนี่ยมัน safe กว่าด้วยนะครับ ก็คือเรารอให้ราคาตกมาเพื่อ retest เส้นแนวรับตรงนี้ครับ แล้วนะครับเมื่อราคาโชว์สัญญาณแรงซื้อนะครับแล้วมีการเด้งขึ้นแบบนี้ครับ เราอาจจะซื้อตรงนี้แล้ว reference low ของราคาเป็น stop loss ประมาณนี้ครับ ทีนี้ครับอีกอย่างหนึ่งคือในกราฟของ Bitcoin Dominance นะครับ เราเห็นว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin Dominance มีการเด้งขึ้นตรงนี้ครับ ซึ่งการเด้งขึ้นตรงนี้ครับมีนัยสำคัญแน่นอนครับ เพราะว่า ถ้าลองซูมมาดูนะครับในกราฟ Daily เราจะมีเส้น Market Structure อีกตรงหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นจุดที่มี low เก่าของราคาตรงนี้ครับ มีราคา test ตรงนี้2รอบนะครับแล้วยังไม่ได้มีการเบรกไปได้ แล้วราคาก็เด้งขึ้นตรงนี้ครับ งั้นเราจะเห็นได้ว่าครับเลเวลตรงนี้ครับที่ 42.31 เนี่ยก็เป็น key level อีกเลเวลหนึ่งครับที่สำคัญ ทีนี้ครับ เนื่องจากมันเป็น key level นะครับ ทีนี้เราเห็นราคาเนี่ยมีการเด้งขึ้นจาก key level ครับ ดังนั้นครับผมมองว่าใน short term เนี่ย เราจะเห็นการพุ่งขึ้นของ Bitcoin Dominance ได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อราคา Bitcoin เนี่ย break out จาก all time high เราจะมีการพุ่งขึ้นมาเพื่อแตะด้านบนนี้อีกรอบหนึ่งครับ เราก็ตามมาที่เหรียญ Bitcoin ครับ มีการพุ่งขึ้นพร้อมกับ ETHEREUM ใช่ไหมครับ แต่กลับกันนะครับก็คือถ้า Bitcoin Dominance เนี่ยจะมีการตกลงมาแล้ว break จาก low เก่าครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดแบบนั้นขึ้นครับ สิ่งที่อาจจะตามมาครับก็คือมันหมายความว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะทำการออกข้างครับ หรือทำการ pullback นั่นเองครับ ซึ่งจากโครงสร้างหน้าตาของ Bitcoin ตอนนี้ครับ การ pullback ของ Bitcoin หรือการออกข้างครับ มันควรจะจบเมื่อมันตกมาถึงแนวรับครับ อย่างมากเนี่ยคือที่ 63,400 โทษทีครับ 63,500 เหรียญตรงนี้ครับ ซึ่งถ้ามันทำการ pullback จริงนะครับ มันก็อาจจะตามมาด้วยการที่ Bitcoin Dominance เนี่ยมีการตกมาที่แนวรับด้านล่างตรงนี้ครับ ดังนั้นครับตอนนี้key ก็ขึ้นอยู่กับว่าราคา Bitcoin จะมีการ break จาก all time high ได้หรือเปล่าครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับในกราฟของ Bitcoin ETHEREUM แล้วก็ Bitcoin Dominance ครับ ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้นะครับ